ขอดีๆรูปหนึ่ง
ปกติน่าเกลียดอยู่แล้ว
ยิ้ม ยิ้มหลับตาอีกเอาเอาใหม่ซะ พี่จะเบิ่งขนาดนี้โอ้ยเขา
ต้องถ่ายไปสักยี่สิบอ่ะ
แล้วค่อยคัดเอา ขอละเกียรติทำเป็นเปล่า
ทำหน้าเฉยๆค่ะจ้า
เห็นไหมว่าแล้วจ้ะ
เฮ้ยใช้ได้แล้วว่า
เอาเถอะ
น่าน่าเกลียดไง
จะบอกว่ากล้องเนี่ยเยอะ
ที่เตะเมื่อวานมันเป็น Boxing Day ป่ะครับพี่หรือว่าไง
ไม่ใช่มันตกมันตกค้าง
ไม่เสาร์นี้ต้องเตะอีกเหรอ
เตะอีก
แพ้อีกป่ะ
โห เชลซีเหรอ
ไม่ไม่มีทางหมดแล้ว
หมายถึงว่าอะไรไม่ยิงแล้ว เลิกยิงแล้ว
บอลลีกไม่เอาแล้ว
ตอนตอนเล่นยิงแล้วพอเลิกจบ
ก็ขายแล้ว
ตอนเล่นเหรอ พี่ก็ดีใจว่าพี่ก็ดีใจที่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ซื้อของมือสองไม่น่าเลย
เชลซีสเปอร์
ไหวเหรอ
เออสเปอร์เสาร์นี้ สองทุ่ม
แกเร็ธเบลลงหรือเปล่าอ่ะ
ลิเวอร์พูลวีแกน
โดนแน่
นี่ไงดูผลบอล
ยังไม่ได้เลยน่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียด
ก็นี่ไงเขาทำอยู่
ไม่ปกติเขาหล่อ
หรอวะ
ลงเลย
ยุงกัด วันนี้ซ้อมครบสิบสองเพลงป่ะ
อะไรนะครับ
ซ้อมครบสิบสองเพลงไหม
ครบครบ
เกินไหม
สะดุดไปสักครึ่ง
สะดุดไปสักครึ่งนึง
น่าภูมิใจมาก
ลืมเนื้ออีกครึ่งนึง
สะดุดไปสักครึ่งหนึ่ง
ลืมเนื้ออีกครึ่ง
ฟังไม่รู้เรื่องก็อีก
ใครยังไม่ซื้อบัตร
หน้างานนะ
ชามีลูกทุ่งไหมอ่ะ
ใครยังไม่ซื้อบัตร
ไปดูไหม
ดูสองพัน
งั้นก็รอดูดีกว่า เขาบอกว่าผิดเป็นครูครับผมผิดเต็มเลย
จะเป็นศาสตราจารย์เลย
อะไรนะครับ
ว่าทำไมมันถักเปียกอีกแล้วอ่ะ
อะไรนะครับ
ทำไมถักเหมือนถักเปียกอีกแล้วเลยผมอ่ะ
ถัก
เออทำไมถักอีกอ่ะ
ไม่ได้แกะ
ถักเขาถักเพื่ออะไร
แกะ
ไม่ได้สระ
ก็นึกว่าเขาทำให้ที่ละคร แล้วทำไมไม่ทำอีกอ่ะ
ชอบ
ชอบชอบถักเปีย
มีสองข้างมีไปแล้วมีไปแล้ว
ดูเมนูเอลไง
สนุกเอา
สะดุ้ง
แก้หน่อยหน่อยแก้หน่อย
ในเรื่อง
เนี่ย
ลิเวอร์พูลแพ้ครับ
เขาขับรถหลงทาง
ทำไมทำไมต้องลากเขาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่เหรอใช่ไหม
เด็กผี
เอาเหรอ
เออ
เฮ้ยมันไม่น่าหน่อย
ไปตามเด็กผีมา
อ่ะกล้องนี้ครับ หนึ่งสองสาม ปลาฉลามขึ้นโอเคครับ
ชาพุงพุง
อะไรนะพี่
พุงยื่น
พุงยื่น
ชาถามหน่อยดิฝากลิปกลอสเป็นไงชาได้ยัง
ได้แล้วไอ้ที่เป็นเป็นอันนั้นปะ
เป็นกันแดด
อ่าอ่าอ่า
อันไหน
ยังไม่ได้ทา
ชื่ออะไร
จำไม่ได้ไม่มั่วไม่มั่วไม่มั่ว
มั่วเปล่า จริงจริง
จะมั่วทำเพื่อ
คันน่ะ
คัน
อาชา
คันหู
เขาก็อยู่
เดี๋ยวมาเป็นประเด็นเหมือนมิยาบิ
ถ้าไม่เล่นเสียอ๋อเสียบกันแบตกันถ่านใช่ไหม
อะไรครับ ไม่พี่ บ้าน เหนื่อยเถอะ
ใครปล่อยข่าวเนาะ
มั่ว
อืม
ตกลงพรุ่งนี้ชาไป
ก็จะไปรถไฟไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมจะไปผมเตรียมรถแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน ร้อนนะเนี่ย
ได้แต่ว่าหน้าแต่ว่าได้มาก
เออน่ารักออกจมูกบาน <laughs> ให้ใจเลยจมูกชาอย่างนี้ได้ไหมถามชา บอกชาอย่างนี้นะ น่ารักออก นี่ไงเดี๋ยวให้ชาดูกิชามองละ พี่ส้มเปิดให้ชาดูใหม่ โอ้ยเมื่อกี้แหละ
ทุเรศเยอะกระชา
รูปหล่อๆเขาไง
กดไปเรื่อยๆดิทุเรศเยอะ
<laughs> เออ
เหรอ
เหรอ
ไปต่างจังหวัด
แหมได้ข่าวรู้นานแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปต่างจังหวัดผมไม่เล่น
เอาจริงป่ะเนี่ยได้บอกพี่เขา
เฮ้ย
บ้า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 
Kacha ไม่ใช่คนตลก
เออ
เออ
เป็นคนหล่อๆเท่ๆ
อืมนิ่งๆเนาะอืม
อืมสุขุมนุ่มลึกคัมภีรภาพ
หล่อตามกระแสพี่
อ๋อ
โอ้ย
อะไร
อะไรต้องการอะไร
พี่ว่าชาต้องสะสมเป็ดแล้วแหละ
ที่บ้านมีเป็ดกี่ตัว
เป็นฟาร์มแล้ว ถ้ามันมีชีวิตได้นี่ก็หมดค่าอาหารไปเยอะอะ ผมว่ามันไม่สามารถนะครับอยู่ดีจะสั่งให้ตกใจได้
ส่องกระจกส่องกระจก
คือพอชาทำเราก็ตกใจ
<laughs> มีลูกเป็ดก็เอาเมื่อกี้ใส่ทานเลยไม่ใช่เหรอ
ลืม อืม
พอยังอ่ะพอแล้วนะรูปไม่ถ่ายละ
ครับ
โอ้โหแล้วแกจะยื่นมาขนาดนี้ ขี่คอพี่ไหม
รับอยู่ไหวปะล่ะ
กลับยัง ยุงกัดนะ
ยัง
กลับไปซ้อมเพลงด้วยเนี่ย
อืมพรุ่งนี้ตื่นเช้าเหรอ
เดี๋ยวเพลงไม่เป๊ะ
อ๋อ
ชุดก็ยังจัดไม่เสร็จ
อ๋อ
ไม่เป๊ะไม่เป๊ะตั้งหลายเพลง
ผิดเป็นครูไม่ใช่เหรอ เอากดไม่ติด
ไม่เป็นไร เดี๋ยวสอนร้องวันงาน อะไรนะ
โอ้ยยุงกัด
Kacha มองกล้องให้หน่อย
ยุงกัด
กลับบ้านยัง
ยุงกัด
<laughs> มันจะกินได้ไหม
เขาติดต่อมาไหมว่าทำเมนูอะไรอ่ะ
ไข่เจียว
คิดเองใช่ไหมเนี่ย
ให้ใครนะครับ ยังไม่รู้ครับเขาให้ทำอะไรบ้าง
อ๋อ บอกข้าวผัดเอาข้าวผัดจบ
ไข่ตุ๋นไงชา
ดู The Hunger Games ยังครับ
ยัง
ยังไม่ดู
ยังไม่ดูเหมือน
ยังไม่ได้ดูเอาดูที่ไหนแล้วเนี่ยมาตามทุกวันเนี่ย
เออจริงถูก
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
กลับกันเถอะเนาะ
มีเรื่องอะไรแนะนำอีกบ้างคะชา
กลับไปซ้อมเพลง
โอ้ สงสารอ่ะอ่ะไปไปกลับ
สะดุดไปตั้งสามเพลงน่ะ
หลุดสามเพลง
จำเนื้อไม่ได้อีกสักสี่
เออเจ็ดเพลงละเจ็ดเพลงละ
เสร็จแล้ว
เจ็ดเจ็ดละเจ็ดละ
เจ็ดละ เจ็ดเพลงละ
เอาให้ครบเอาให้ครบ
ลืมเนื้อกับจำเนื้อเพลงไม่ได้อันเดียวกันนี่หว่า
เออ ลองลองเพี้ยนลองเพี้ยน
ลองเพี้ยนไม่ไม่ค่อยเป็น
อ๋อ เซเลย
ลืมคอร์ดเปียโนไปสักสองเพลงแล้วเงี้ย
อ๋อ
เสื้อผ้าก็ยังจัดไม่เสร็จ
โอเคเอา Kacha เป็นเนื้อเพลงใหม่ทุกพี่ร้องเอง
Kacha เอาขิมมาเล่นในคอนเลยนะ
ได้ยินแล้วค่ะดอกดาวเรือง
ฮะ หัวกูหัวกู
แอปอะไรอะ
หัวแก
ทำไมมันรัวได้น่ากลัวขนาดนี้
<laughs> ยิงปืนใส่
นั่นดิ
กลับเถอะเดี๋ยวไปจัดชุดอีกยังจัดชุดไม่เสร็จเลย
โอ้ยเปลี่ยนกี่ชุดเปลี่ยนกี่ชุด
โอ้ยพรุ่งนี้ว่าง
เพลงละชุดเลยไหม
แล้วแต่อารมณ์เลยครับ
โอ้
ส่วนใหญ่มันก็ไม่เคยเกินสามเนาะมันเปลี่ยนไม่ทันเนาะ
เปลี่ยนบนเวทีเลย
โอ้
กางเกงขาสั้นเสื้อกล้าม
เออใส่ชิ้นน้อยๆก่อนแล้วค่อยใส่เยอะๆขึ้นไง
เปลี่ยนแต่ข้างล่างข้างบนไม่ต้องเปลี่ยน
ฮะ
ฮะ
<laughs> ไม่เกี่ยวนะ
กลับบ้าน
น้องกลับละ
เอ้ย